คนจะไลฟ์ไม่ให้ไลฟ์ห้ามได้ยังไงอ่ะใช่ไหม ก็ไม่เห็นตัวอะไรซึ่งว่าเดี๋ยวมันเกี่ยวอะไรอ่ะนะ เอาเดินไปฟ้องเดินไปฟ้องกูโดนต้นตีนแน่ โดนส้นตีนแน่แน่ นะ โดนส้นตีนแน่ เอาแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วแก้วตา นะ มาแล้วแก้วตา ดูดูดู นะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว หูต่ำชั้นมาแล้ว พี่ตั้มไม่ธรรมดาเนี่ย ดูดูดูต่ำชั้น <coughs> ทำไม
ไม่ขอไม่ย้ายถ่าย
ผมไม่ได้ถ่ายผมหันกล้องนี้ทำไม
ไม่ขอไม่ย้ายถ่ายเฉย
ก็ผมหันกล้องนี้ผมหันกล้องนี้ทำไม
เออ ถ่ายได้แต่ว่าอย่าพูดอะไรให้มันเสียดสีถ้าจะมาถ่ายก็มาถ่ายดี
อ้าวมันของผม
พี่ พี่คุยดีๆ
เออ
สิ่งของผมก็ที่ผมคุยดีไงสิ่งของผม
หน่อยพี่ ครับ
เออ
สิ่งของผม
ไม่
ทำไม
เราได้เห็นว่าอะไรเห็นว่า
พี่ก็
แล้วมีอะไรทำไม
อะไร ไม่ได้มีอะไรก็ถามว่าทำไมพูดอะไรพูดอะไร
มีอะไร ทำไมมีอะไรมันร้อนตัวยังไง
ไม่ได้ร้อนตัวอะไร
มันร้อนตัวยังไง
มานั่งไลฟ์ก็นั่งไลฟ์ดีๆ
มันร้อนตัวยังไง
คุยดีๆก็ได้พี่คุยดีๆ
ร้อนตัวอ่ะที่ผมพูดดีไง
ครับ
พูดดีตรงไหนอ่ะ
ถ้าคุณจะไลฟ์ก็นั่งไลฟ์ดีๆไม่มีใครว่าหรอก
ก็เนี่ยของผมนั่งไรดีเนี่ยผมไม่ว่าอะไร
อืม
ว่าอะไร ไม่ใช่ว่าอะไรอ่ะ ว่าอะไร
ก็นั่งพูดดีๆก็ไม่ได้ว่าอะไรก็นั่งพูดดีๆ
เอ้าก็ของผมก็นั่งพูดดีๆอยู่เนี่ย ไปพูดไม่ดีตรงไหนอ่ะ
พี่ไม่ต้อง อย่างนี้หรอก
ผมก็พูดผมดีๆอ่ะ
ไม่ต้อง ไม่ต้องว่า
ผมก็พูดผมดีๆอ่ะ
พี่
ผมก็พูดผมดีๆ ทำไมมันห้ามอะไรตรงยังไงอ่ะ
มันไม่ได้ห้ามไปหรอกแต่คุณมานั่งไลฟ์คุณก็มานั่งไลฟ์ดีๆ
เอาไม่ได้ห้ามเลยไปยุ่งอะไรผมอ่ะ ไม่ไปยุ่งอะไรผมเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องอะไรกับไม่เขตของเขาก็จะมาว่า
เอ้าก็ผมไม่ได้ไปยืนอะไรตรงนู้น อะไรอ่ะไปยืนอะไรตรงไหนตรงไหนเฮ้ย
พูดดีๆพี่พูดดีเนาะผมคุยไปอย่าคุยเสียดสีคุย
ก็ไม่ได้เสียสีผมก็นั่งคุยผมเนี่ย
อย่ามาไลฟ์ก็ดีมาไลฟ์ดีมา
เออ
นั่งไลฟ์เก่าๆไม่เอา
ครับ
เอ้ามันมีอะไรอ่ะ มันมีอะไร
มันไม่ได้มีอะไร
มันมีอะไร
ครับ
เฮ้ย
โจ้
ข้ามพอข้ามทีนึง
คุยดีๆคุยดีๆ
อย่าไปนั่งเสียดสีคนที่เขาราคาคุณสื่อเขามี
ก็เสียดสีอะไรก็ไม่ได้เสียดสี
ก็นั่งไลฟ์ก็นั่งพูดไป
เอ้าเอ้า
มีคุย
พี่คะพี่
เอ้า
ไอ้รบกวนไม่ต้องไลฟ์นะคะ เพราะว่าพวกหนูไม่ไลฟ์กันนะ
เนี่ยก็หันหน้าไปทางนี้ไงผมหันหน้าไปนี้ไง
อะไรนี้นะ
หันหน้าไปนี้ไง ไม่เก๋าหรอก ไม่เก๋าหรอกไม่เก๋าหรอกทำไมอ่ะไม่เข้าใจว่ามีอะไร นี่
ถ้าใครมึงไลฟ์ก็หันหน้ามึง
มึงจะอะไรกับกู ฮะ มึงสดเหรอ มึงอะไรนี่ทีมมึงเหรอมึงอะไร มึงเอากูเอา มึงเอากูเอาไอ้สัตว์มึงเอา มาเดินมาดิเดินมา มาเลยได้ละได้ละไอ้สัตว์ได้ละ ไอ้เหี้ยดูทิ้งมึงเก่า ก็เดินไม่ได้มึงเดินหนีไปไหนอ่ะ มึงเดินหนีไหม เออ โอ้ยมาเป่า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 อย่าอยู่ไปอยู่ไปเก็บไป เก็บไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาเป่าอะไรอยู่ไป
ครับสวัสดีครับ
บัดดีบัดดี
มาทำอะไรครับพี่
ผมไม่ได้ไง
มาถ่ายอะไรครับ